อ่ะนี่ครับผมสวัสดีครับผม อ่ะวันนี้ผ่านมาดูที่ผูกไว้นะครับผมก็ เกินครึ่งเดือนแล้วน้องมิวเนาะ เกินครึ่งเดือนนะครับ อยู่หนึ่งหลังแล้วนะครับผม อีกหลังนึงไม่อยู่นะครับไม่รู้ว่าใครเอาไปนะครับ นู่นครับผมอยู่ที่ผมเข้าไปผูกข้างในนะต่ำๆนะครับ โอ้โหอ้วน คุ้ม ขาวโจ๊ะเลย
โอ้มี กรรไกรพ่อไม่ได้มาหน้ารถก็ไม่มี
ฮะ
กรรไกรหน้ารถก็ไม่มี
กรรไกรอยู่ใต้ก้นกระแป๋ง นี่ครับผม วันนั้นผมผูกแล้วก็ มีสายรัดนะครับ <laughs> cable tie ไว้นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะ ผูกไว้อีกนะฮะมันเจิมมาใช่ไหมฮะ ผูกไว้อีกนะครับผมเดี๋ยวจะผูกกิ่ง ข้างล่างนะครับผมคันนี้นะครับ ให้พ้นตาคนหน่อยนะครับผม
นี่ก็พ้นแล้วไม่มีใครเดินลงมาดูแล้ว
ไม่ได้แล้วถ้าเป็นป่าแห้งๆนะลูกไม่เหลือ พอได้อยู่นะครับหัวน้ำนะครับผมเดี๋ยวไปคั้นนะครับไว้กินเองนะครับผมเพราะมีสายรัดอยู่ข้างในนะครับ เสียงเจ้ามิวนะครับผม อันนี้ผมขยับไปล่างเลยนะครับ ถ้ามีอีกก็มาดูกันนะครับผมแต่ถ้าไม่อยู่ก็ ล้างไปก็ไม่เป็นไรครับผม เข้าหมดเรียบร้อยนะครับผมเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่ครับผมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอีก นู่นเลยนะครับผม15 วันขึ้นไปนะครับถึง20 วันเรามาดูกันใหม่นะครับถ้าไม่มีใครตีไปก่อนนะครับผม แต่อยู่นะครับ ผูกไว้แบบนี้นะครับผมเพราะว่ารังมันแดงนะครับถามว่ากินได้ไหมมันก็กินได้นะครับผมแต่ ถ้าเราเอาไปเนี่ยมันก็เละนะครับผมมาไกลหน่อยหนึ่งนะครับผูกมันไว้อย่างเงี้ยนะครับผม ถ้าไม่มีโอกาสที่จะมาหรือว่าเราไปที่อื่น ถ้ามันอยู่แล้วล้างไปก็ไม่เป็นไรครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับก็ย้ายจากจุดนู้นนะครับตรงนั้นเองที่ผมตัดนะครับ ตัดบนนะครับผม ผูกนี่หนหนึ่งเป็นหนที่2อันนี้หนที่3นะครับผม ก็เข้าอยู่เรียบร้อยนะครับ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปดูอีกรังหนึ่งที่มิวบอกก้อนเท่าหัวน้ำปลาเลยไม่รู้ว่าโมหรือเปล่านะครับ ก็ห่างอยู่ประมาณสัก20 วานะครับผูกไว้เหมือนกันนะครับผม อันนั้นก็ผูกไว้นะครับ ผูกรุ่นเดียวกันนี่แหละนะครับผมทั้งหมด4รังนะครับ อีกรังล้างไปนะครับอีกรังนึงไม่รู้ว่าใครเอาไปนะครับผม ไปดูรังโน้นกันนะครับผม รังที่ผมผูกไว้ มิวบอกเท่าขวดน้ำปลาบ้าใช่จริงๆนู่นครับผม อันนี้ผูกก็กิ่งยูคาแห้งใช่ไหมหนูแต่พอเอากระถินมาถึงแล้วนะครับ นี่ครับผม ขยายไม่ได้นะครับ ข้างล่างเนี่ยฮะ มีมดกวนซะแล้วนะครับผมเดี๋ยวต้องขยับขึ้นมาอีกหน่อยน้องมิวเนาะ ไม่งั้นไม่ได้ครับผม อ่ะเนี่ยครับผม ผูกไว้นะครับ เต็มคอนเลยนะครับผม งามโปดเลย เดี๋ยวผูกไว้อีกนะครับผมรังไม่เอาช่วงนี้อ่อนกำลังกินแล้วนะครับผมเนี่ย ชายเนี่ยนะครับ แต่กำลังจะสร้างมิ้มตัวผู้นะครับพอดีมันติดดินนะครับผมแล้วก็ มดกวนด้วยนะครับเดี๋ยวผูกที่ใหม่นะครับผม แต่ไม่ห่างเนี่ยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่อยู่นะครับอ่ะเสร็จไปอีกหนึ่งนะครับผม ผูกเรียบร้อยนะครับทีแรกอยู่ข้างล่างนู่นนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมนะครับผม ไปครับผมกำลังเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สวัสดีคนนะครับผมเที่ยงยังวัน
11 โมงตรง
อันนี้ก็ขี่ไม่เห็นนะครับผม อย่างนี้ขึ้นได้นะครับผมถ้ามันมีรังมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีน้ำอย่างเงี้ยนะครับ
ตรงไม่มีอะไร
อ่อนลูกมีเชิงกระดาษอยู่นะ
ใช่สร้าง
อย่างเงี้ยอีก15 วันหรือว่า20 วันน้องๆใส่ได้เลยแต่ผมไม่ได้หวังนะครับเพราะว่า เขตนี้มีน้องๆก็หากันหลายคนอยู่นะครับคงไม่รอดนะครับ พูดง่ายๆนะครับผมมันยังไม่เต็มนะครับผมถ้าใหญ่ๆก็คงไม่รอดอยู่นะครับ ไปหาไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวจะดูมิมด้วยนะครับเขตนี้ก็ว่ามิมน้ำบานตะโก้เลยนะครับผม ก็ยังได้ผึ้งมาลังหนึ่งก็โอเคอยู่นะครับ